คลุกคลีผูกใจกันด้วยศิลปะ ค่าย Art for All เติมเต็มกำลังใจ ส่งต่อความห่วงใยจากพี่ศิลปินสู่น้องๆผู้ด้อยโอกาส
งิ้วต้นตำรับยกทัพร่วมมหกรรมอุปรากรจีน ส่งต่อมากกว่าความบันเทิง คือธรรมเนียมจีนในการแสดงงิ้ว ช่วงเรื่องนี้มีตำนานพาท่องย่านเรือโบราณค้นที่มาเรือศักดิ์สิทธิ์กับความเชื่อคู่ชีวิตคนริมน้ำ
แรปเปอร์สาวชาวอินเดียขอใช้เพลงดังของนิกกี้ มินาชสะท้อนเสียงคัดค้าน แปลงเนื้อร้องถึงภัยโรงงานที่ทำชาวบ้านสูญเสีย สวัสดีค่ะไทยบันเทิงค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีนะคะ พบกับพวกเราแบบนี้จันทร์ถึงศุกร์เลยค่ะ อภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ
และดิฉันกนิษฐาดีมีค่ะ
วันนี้นะคะชวนคุณผู้ชมไปเข้าค่ายก่อนดีกว่าค่ะ เป็นค่ายศิลปะบำบัด Art for All นะคะ เขาไปคลุกคลีกันเป็นเวลาหลายวันเลยค่ะ ส่งต่อความห่วงใยนะคะ เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณธรรมนะคะ แล้วก็ได้เห็นภาพน้ำจิตน้ำใจด้วย คราวนี้คนดังในวงการบันเทิงก็ลงไปร่วมกิจกรรมกับน้องๆ ผู้บกพร่องทางร่างกายนะคะ มากไปกว่าการให้ทุกคนบอกเลยค่ะ ว่าได้เติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณน้ำอ้อยจำจิตนะคะ ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปร่วมค่ายกับเขาด้วยค่ะ
ศิลปะเป็นทั้งภาษาและยาใจดังที่ค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์หรือ Art for All ใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารความคิดความรู้สึกและเชื่อมโยงผู้พิการกับจิตอาสามาตลอด สิบเก้า ปีที่จัดกิจกรรมค่ะ ความต่างทางกายที่บางคนมองไม่เห็นไม่ได้ยินขาดแขนขาหรือเป็นเด็กพิเศษถูกเติมเต็มผ่านกิจกรรมกลุ่มที่ต่างช่วยเหลือกันและกันเป็นสิ่งที่พระเอกหัวใจสีเขียวโน้ตวัชรบูลลี้สุวรรณก็สัมผัสได้จนมาเป็นวิทยากรกับค่ายแล้วนับสิบครั้งคราวนี้จัดฐานศิลปะจัดวางเปิดโอกาสให้เด็กๆแต้มสีสันบนผืนผ้าขนาดยาวอย่างสนุกค่ะ เช่นเดียวกับเก๋ชลดาเมฆราตรีมีวันหยุด สี่ วัน ครึ่งหนึ่งก็ปันมาให้กับค่าย Art for All ที่ถึงเจ้าตัวจะออกปากว่าไม่ถนัดวาดภาพ แต่การได้แบ่งปันความคิดความรู้สึกกับผู้พิการ เป็นส่วนหนึ่งของจิตอาสา สร้างความสุขเหมือนเป็นทั้งผู้ให้และผู้รับพร้อมๆกันค่ะ
พี่เก๋ให้คะแนนเลยนะคะ จากความสามารถเนี่ยทุกคนได้สิบอยู่แล้วเลยในใครที่บอกแล้วว่าอาจจะมีอุปสรรคบางประการอย่างที่เก๋บอกตามองไม่เห็นนะคะหรือว่ามือเนี่ยไม่สามารถจับ สัมผัสพู่กันหรือว่าจับดินสอหรือว่าสีแท่งได้ แต่เขาก็มีจินตนาการในการบอกต่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนรวมตัวกันนะคะมันก็เหมือนแทนอวัยวะที่ขาดหายไปได้
อย่างเราเงี้ยเครียดๆเตะฟุตบอลได้ตีเทนนิสได้ตีแบดได้แต่น้องนี้บางคนไม่สามารถทำได้เพราะฉะนั้น เขาอยากจะแสดงอะไรเขาอยากจะ express ความรู้สึกสิ่งที่เขาคิดยังไงหรือว่าอารมณ์ของเขายังไงเขาก็ ใช้พู่กันใช้ใช้ใช้แคนวาสใช้ผ้าเนี่ยเป็นตัวระบายออกมาอะไรเงี้ย
ข้อจำกัดทางกายอาจจะไม่ได้สมบูรณ์พร้อมนะคะ แต่ว่ากลายเป็นเรื่องที่เติมเต็มกันและกันได้ในค่าย Art for All หรือว่าค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ค่ะ อย่างน้องโกโก้เองเนี่ยโลกของเขาอาจจะไร้เสียงนะคะ แต่ยังมองเห็นก็เป็นตาให้กับเพื่อนคนอื่นๆในกลุ่มได้ด้วย วันนี้ค่ะก็ได้ลองนะคะ วาดรูปด้วยปากค่ะ กับอาจารย์สังคมสมบุญเหลือ ซึ่งก็ทำให้เห็นว่าถ้าเกิดว่าไม่มีมือแต่ใช้ปากเนี่ยลำบากยังไง แต่น้องก็ทำออกมาได้น่ารักกันทีเดียวนะคะเดี๋ยวถามผลงานเขาสักนิดนึง <laughs> สวยไหมคะ สวย โอเค สวยเนาะ เก่งมาก
ตรงไหนรู้สึกว่ากระดาษขาวๆเติมสีเข้าไปอีก
วิธีการทางศิลปะหลากหลายแขนงถูกนำมาใช้เช่นฐานวรรณศิลป์กับศิลปินแห่งชาตินวรัตน์พงษ์ไพบูลย์ การขับร้องเพลงแห่งกำลังใจกับนักร้องลูกทุ่งคริสตี้กิฟสัน หรือเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติกับศิลปินไม้ร่มธรรมชาติอโศก ล้วนแล้วแต่กล่อมเกลาจิตใจ โดยเปรียบใจคือสิ่งสำคัญที่สุดของการพัฒนาศักยภาพผู้พิการให้ก้าวข้ามขีดจำกัดทางกายที่มี สร้างพื้นที่แห่งความเอื้ออาทร
ก็ได้ให้ประสบการณ์ชีวิตนะคะว่าการที่เราดูแลคนพิการ ต้องทำยังไงบ้าง เผื่อว่า ในวันหน้าอาจจะมีใครที่เราต้องไปดูแล หรือว่าในวันหน้าเราอาจจะต้องพิการแบบเขาหรือเปล่า เราจะได้ ดูแลตัวเองได้ค่ะ
ผมรู้สึกว่า ตัวเองไม่ขาดอะไรนะครับ
เราก็ทำกิจกรรมสนุกได้เหมือนคนอื่นเนาะ
ครับก็เหมือนคนอื่นทุกอย่างครับ ยังแค่ตามองไม่เห็นแค่นั้นเองครับ
หลายคนก็จะคิดว่าเออไปช่วยเหลืองานการกุศลไปทำบุญไปอะไรเงี้ยเราจะคิดว่าเราเป็นผู้มอบเป็นผู้ให้ แต่ในความเป็นจริงพอเรามาจริงๆมันเป็นการเติมเต็ม ความสุขแล้วก็กำลังใจให้กับเราด้วยนะคะการที่เราได้มอบอะไรออกไปแล้วก็เห็นเด็กๆยิ้มเห็นเด็กแบบมีส่วนร่วมเห็นเด็กๆแบบเออจากตอนที่เราเข้ามาเดินเข้ามาหาเขาหนึ่งชั่วโมงผ่านไปพอชั่วโมงนั้นเสร็จแล้วเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะมีความสุขได้เต้นได้ร้องเพลงมันเป็นอะไรที่แบบ เออสนุกมากอะมีความสุขจริงๆนะคะ
เป็นหูตาแขนขาปัญญาแทนกันเป็นทีมเวิร์กที่งดงามมากไม่ต้องใช้พี่เลี้ยงเข้ามาช่วยนะครับในสิบเก้าปีเราเห็นว่าทฤษฎีนี้แนวคิดนี้นะครับ น่าจะนำไปประยุกต์ใช้นำไปประยุกต์ใช้กับการพัฒนาผู้ด้อยโอกาสผู้พิการต่อไปหมายความว่าไม่ควรจะแยกผู้ด้อยโอกาสผู้พิการออกไปควรจะเป็นการผสมผสานการจัดการเรียนควรจะเป็นลักษณะที่ เรียนร่วม
ค่ายศิลปะเพื่อมวลมนุษย์ Art for All หวังพัฒนาเยาวชนที่มีความสามารถแตกต่างกันทางด้านร่างกายและสมอง โดยใช้ศิลปะเป็นเสมือนสะพานสื่อใจ ทำให้ผู้ร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คน เรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ ฝึกทักษะ พร้อมสร้างคุณค่าให้ทุกๆชีวิต น้ำอ้อยจำจิตไทย พี บี เอส รายงาน
ที่ได้เห็นก็เป็นภาพความประทับใจนะคะ อย่างซุ้มที่เป็นวาดภาพโดยใช้ปากคาบพู่กันนะนะคุณผู้ชม ถ้ามองมองไปแล้วเนี่ยอาจจะเห็นว่าอุ๊ยทุกคนใช้ปากคาบพู่กันหมดเลย อย่างอาจารย์สังคมที่เป็นกลุ่มนะคะ เป็นผู้นำในกลุ่มนี้เนี่ยจริงๆอาจารย์ปกติดีค่ะ แต่ว่าก็อยากจะสัมผัสการวาดภาพแบบนี้นะ เพื่อให้เข้าใจความรู้สึกซึ่งกันและกันในการสร้างงานศิลปะว่ากว่าเขาจะได้งานศิลปะเนี่ยเขาต้องใช้ความพยายาม
ค่ะ อืม
มากกว่าเราสักเท่าไหร่นะคะซึ่งท้ายสุดแล้วไม่น่าเชื่อว่าหลายคนผลงานออกมาสวยงามด้วยนะคะงานนี้ค่ะนอกจากจะมีพี่ๆศิลปินแล้วกลุ่มที่ขาดไม่ได้ก็คือกลุ่มจิตอาสานะคะที่มาร่วมกันนอกจากต้องมีน้ำจิตน้ำใจแล้วต้องใช้ภาษามือเป็นด้วยอย่างคุณน้ำอ้อยเมื่อสักครู่นี่ที่วนๆอย่างงี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมเงี้ยเงี้ยเออดิฉันวนผิดด้านใช่ไหมถามว่าสวยไหมน้องๆอาจจะนึกว่าถามว่าคุณน้ำอ้อยสวยหรือเปล่าด้วยปะเป็นไปได้นะ
คุณน้ำอ้อยก็เลยฝึกเป็นด้วยเลย ค่ะ แล้วคนที่เป็นจิตอาสาเนี่ยบางคนบอกว่าเคยเป็นเด็กค่ายมาก่อนด้วยนะคะแล้วก็ประทับใจค่ะในการมาร่วมค่าย
ค่ะ
Art for All ประทับใจรุ่นพี่พี่เลี้ยงก็เลยมาสมัคร แต่ว่าจะผ่านมาได้เนี่ยก็ต้องผ่านการคัดเลือกนะคะและค่ายนี้เองเนี่ยก็
ใช่ ค่ะ
ไม่ใช่จำกัดแค่ผู้พิการเท่านั้นค่ะ เคยขึ้นไปทางภาคเหนือไปสานวัฒนธรรมชนเผ่า รวมไปถึงลงไปทางชายแดนใต้ด้วยนะคะ
ค่ะกว่าจะได้ต้องสอบกันด้วยนะค่ะ
ใช่ค่ะอ่ะ ทีนี้ไปอีกเรื่องราวหนึ่งนะคะ มาดูเรื่องของชาวจีนแต้จิ๋วค่ะ ถ้าพูดถึงหนึ่งในเอกลักษณ์จีนแต้จิ๋วนะคะ ที่ติดตามชาวจีนพ้นทะเลไปอยู่ในชุมชนชาวจีนในหลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ย หนีไม่พ้นการแสดงอุปรากรจีนหรือว่างิ้วนะคะ ซึ่งในโอกาสครบรอบ สี่สิบ ปีค่ะของความสัมพันธ์ไทยจีน งิ้วแต้จิ๋วนั้นได้ถูกนำมาเปิดแสดงอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ ในงานมหกรรมอุปรากรจีนนะคะ ร่วมกันค่ะระหว่างนักแสดงงิ้วมากฝีมือของทั้งสองชาติไทยและจีนเลยค่ะ
ธรรมเนียมจีนเมื่อพบหน้าต้องมอบสิ่งดีๆให้กัน ปรากฏแม้ในการแสดงงิ้ว เพราะนิยมแสดงเบิกโรงด้วยชุดโป๊ยเซียนห่อซิว สมมุติให้เทพเจ้าแปดเซียนมาให้พรแก่ผู้ชม ยังมีการแสดงเบิกโรงความหมายมงคลอีกหลายชุด เช่นชุดเกียร์เสียหวย เล่าเรื่องข้าราชการที่มารอรับตัวฮูหยินจากบ้านเกิดมาอยู่ในจวนเมืองหลวง มีบทร้องพรรณนาถึงความซื่อสัตย์และมั่นคงในรักระหว่างกัน ความหมายหลากหลายของงิ้วแต้จิ๋วครั้งนี้ ได้นักแสดงต้นตำรับจากจีนมาถ่ายทอด ในมหกรรมอุปรากรจีน ฉลองเนื่องในโอกาส สี่สิบ ปี ความสัมพันธ์ไทยจีน
应该是你们泰国这边啊，有那个喜欢潮剧的人越来越多。
เกียวเองแซ่อึ้งนักแสดงนำคณะแชลั่งเง็กเหล่าชุนบอกว่า
是我们这边的有这个
งิ้วยังได้รับความนิยมในสังคมไทยโดยเฉพาะงิ้วแต้จิ๋วเพราะมีกลุ่มคนจีนแต้จิ๋วอยู่ในไทยจำนวนมากแม้ปัจจุบันจำนวนผู้ชมจะลดลงไปบ้างแต่งิ้วแต้จิ๋วก็ยังมีพื้นที่แสดงและนักแสดงก็ยังมีการพัฒนารูปแบบการแสดงใหม่ๆซึ่งการมีอยู่ของงิ้วแต้จิ๋วแสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์ของผู้คนทั้งไทยและจีน
中国后裔。
มีคณะอุปรากรจีนของไทยเนี่ยได้รับจ้างนะครับได้รับการจ้างให้ไปแสดงที่อย่างปีนังอย่างอย่างอย่างกัวลาลัมเปอร์อย่างจาการ์ตาอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ในอนาคตหากแม้นเราเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยถ้าเราฟื้นฟูดีๆแล้วเรามีการส่งเสริมการพัฒนาการแสดงให้มีประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ส่งเสริมคนดูในไทยด้วย คณะอุปรากรจีนก็จะหวนกลับเข้ามาเป็นที่นิยมอีกและในอนาคตเนี่ยคณะอุปรากรจีนนี่ก็อาจจะเป็นหนทางที่เราจะสร้างความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านและก็สร้างรายได้เข้าประเทศด้วย
มหกรรมอุปรากรจีนยังรวมนักแสดงงิ้วมากฝีมือจากหลายคณะใหญ่ในเมืองไทยร่วมแสดงกับยอดคณะงิ้วชื่อดังของจีนเจ้อเจียงเย่จูมากไปกว่าเพื่อความบันเทิงในมหกรรมยังมีการจัดนิทรรศการเพื่อเพิ่มเกร็ดความรู้เกี่ยวกับงิ้วที่มากกว่าตาเห็นทั้งชุดเครื่องแต่งกายบ่งบอกสถานะเช่นชุดบุรุษบุญลำลองสำหรับตัวละครบัณฑิตใช้ผ้าสีสดลายดอกไม้เรียบง่ายหรือชุดสตรีสูงศักดิ์ที่มักปักลายเป็นรูปหงส์รวมถึงมีการแสดงอาวุธประกอบฉากที่ผู้ชมสามารถหยิบจับได้
คือในเรื่องของการแสดงงิ้วใช่ไหมครับคือจะมีอ่าการจัดแสดงในเรื่องของชุดบ้างอะไรเงี้ยในในบางทีก็จะมีกลองมีอุปกรณ์อะไรเงี้ยในการแสดงงิ้วทำให้เราคือเข้าใจมากขึ้นว่ามันมีอะไรบ้างบางทีเราอาจจะไม่ได้สัมผัสใกล้ๆว่าเฮ้ยชุดเขาเป็นยังไงอ่าเครื่องเล่นเนี่ยเครื่องดนตรีอะไรบางอย่างเนี่ยเขาเป็นยังไงคือวันนี้เราได้เข้าใจมากขึ้นว่าเอออุปกรณ์ที่เขาเขาเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ถามว่าตัวเองเข้าใจภาษาภาษาจีนมากไหมก็ไม่ได้เข้าใจถึงแม้ว่าที่บ้านเป็นคนจีนแต่เราก็ไม่ไม่เข้าใจมากเท่าไหร่แต่เรามันยังมีซับไตเติลอะไรเงี้ยเป็นภาษาไทยเราก็เข้าใจมากขึ้นว่าเขาพูดอะไรบ้างเนื้อหาในเนื้อเรื่องของแต่ละตอนแต่ละบทอะไรเงี้ยมันเป็นอย่างไรคือเราเข้าใจตรงๆที่มันมีซับคือมันเป็นความเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการดัดแปลงที่ทำให้เข้ากับยุคสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น
เราก็ปรับปรับตัวนะฮะ เนื่องจากว่าเราก็ อยากจะให้คนมาดูด้วยไม่ใช่เจ้าดูอย่างเดียวนะฮะ เราก็พยายามสรรหาสิ่งแปลกใหม่ ก็เป็นการโชว์ชุดพิเศษโชว์ต่างๆ แล้วก็พยายามแปลเนื้อเรื่องให้คนดูที่มาชมเนี่ยที่ฟังภาษาจีนไม่ออกได้ชมให้ได้เข้าใจมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนะฮะก็คือ เราก็พยายามดึงดาราชั้นนำจากประเทศจีน ซึ่งมีฝีไม้ลายมือแบบไม่ธรรมดาเลย พามาแบบมาแสดงเพื่อมาโชว์ให้เขาดูแล้วโอ้โหประทับใจว่างิ้ว โอ้โหน่าดูเหมือนกันนะฮะถ้าตั้งใจดู
มหกรรมอุปรากรจีนจัดขึ้นเป็นครั้งแรกฉลองสายสัมพันธ์ สี่สิบ ปีไทยจีน เป็นหนึ่งในห้าศิลปะพื้นบ้านที่กระทรวงวัฒนธรรมให้การส่งเสริม โดยจะจัดแสดงอีกครั้งในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ ที่วงเวียนโอเดียน ถนนเยาวราช สอบถามเพิ่มเติมที่สายด่วนวัฒนธรรม หนึ่งเจ็ดหกห้า หรือ เฟซบุ๊ก กรมส่งเสริมวัฒนธรรม
มีเหตุผลนะคะที่ผู้จัดงานค่ะเลือกจัดมหกรรมการแสดงอุปรากรจีนขึ้นในช่วงเดือนสิงหาคมแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่คณะงิ้วไม่ค่อยมีงานแสดงค่ะด้วยเป็นหน้าฝนนะคะแล้วก็ยังว่างเว้นจากงานที่ศาลเจ้าด้วยก็เลยหวังให้มหกรรมนี้ค่ะช่วยกระตุ้นเรื่องของการจ้างงานให้คณะงิ้วในไทยด้วยนะคะ
ค่ะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะทั้งเครื่องดนตรีต่างๆนะคะเดี๋ยวนี้ก็พยายามจะเล่นกันให้ครบเครื่องมากขึ้นค่ะชุดต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าจัดเต็มนะเพื่อเรียกกลุ่มคนดูรวมไปถึงงิ้วภาษาไทยที่เคยนำเสนอคุณผู้ชมไปแล้วด้วยนะคะสำหรับทุกวันอังคารแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าใครติดตามไทยบันเทิงอยากให้ติดตามรายงานตัวใหม่ของเรานะคะเรื่องนี้มีตำนานค่ะแน่นอนนะคะว่าในประเทศไทยมีหลายจุดหลายพื้นที่มีตำนานเรื่องเล่าความศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกับเรื่องของเรือโบราณนะคะมีความศักดิ์สิทธิ์แตกต่างกันไปตามแต่ละพื้นที่ค่ะแต่นอกเหนือจากเรื่องเล่าต่างๆแล้วนะคะวิถีชีวิตที่เคยมีที่สูญหายไปนั้นก็ยังน่าสนใจด้วยติดตามเรื่องนี้จากคุณสาวิตรีเลิศหิรัญวณิชเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
ว่ากันว่าตำนานคือเรื่องราวที่เล่าสืบต่อกันมาค่ะ บ้างก็มีต้นตอบ้างก็ยังไม่สามารถอธิบายได้ หากแต่ตำนานกลับมีข้อมูลบางอย่างที่สามารถร้อยเรียงเรื่องราวของสถานที่ประเพณีและชุมชนได้หลายแง่มุม อย่างตำนานความเชื่อของการกราบไหว้เรือโบราณที่ยังมีให้เห็นตามชุมชนริมน้ำค่ะ
แม้เป็นเรือขุดที่ยังไม่สมบูรณ์ดี แต่ด้วยความยาวกว่า สี่สิบ เมตร กว้างราวเมตรกว่า เรือตะเคียนโบราณลำใหญ่ที่ขุดค้นพบบริเวณใกล้ท่าน้ำชุมชนวัดดุสิตดาราม ฝั่งธนบุรีเมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ก็ถูกนำมาไว้ที่วัด และสร้างเป็นศาลาเรือโบราณ เก็บเรือขุดไม้ตะเคียนน้อยใหญ่ ให้นามว่าเสด็จแม่ตะเคียนทอง ตามความเชื่อว่าต้นไม้ใหญ่อย่างตะเคียน มีเทพอารักษ์ผู้หญิงสิงสถิต ไม่เพียงความผุกร่อนของไม้ที่แสดงให้เห็นถึงกาลเวลาที่เรือแม่ตะเคียนข้ามผ่าน แต่ยังมีคำบอกเล่าของคนเก่าแก่ในชุมชน ถึงที่มาที่ไปของเรือ ซึ่งสืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน
ฟังปู่เล่านะ จอดอยู่ที่ริมแม่น้ำเนี่ยเต็มไปหมด แม้กระทั่งตอนที่สร้างสะพานน่ะ สะพานปิ่นเกล้าอ่ะ ก็มีซากเรือเยอะแยะเขาก็ต้องขุดขึ้นมาแล้วไปทิ้ง แต่ พอสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะระเบิดลงอ่ะ หน้าวัดนี่ก็พินาศหมด แล้วเรือมันก็จมลงไป นานปีเข้าไอ้โคลนมันก็ทับถมลงไปทับถม ตอนเด็กๆอ่ะ ก็เวลาน้ำแห้งยายก็ไปเล่นน้ำเล่นอะไรจับปลาบงปลาบูอะไร มันก็ โผล่ขึ้นมาสองเม็ดสามเม็ดแต่ละอันนะ ยายก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเป็นอะไร เจ้าของบริษัทกัปตันทางนู้นน่ะ ริมน้ำอ่ะ เขาเขาเขาตอกเสาจะทำอะไรเขื่อนอะไรเนี้ยเขาก็ ตอกไม่ลง เขาก็ คิดว่าเขาก็ขุดลงคงขุดขุดดูอะไรเนี่ยมันก็กลายเป็นเรือเขาก็เลยเอาขึ้นเอารถเครนขึ้นมา ทีละต้นละต้นละต้นอย่างเงี้ย ก็ที่เห็นเนี่ยเป็นเรือลำใหญ่ลำเล็กก็มีลำข้างหลังข้างตั้งข้างหลังนั่นก็มีตั้งหลายลำนะ
เรือที่เราขุดพบเนี่ยส่วนใหญ่มีทั้งเรือไทยแล้วก็เรือต่างชาติที่ขนส่งสินค้านะคะ มีทั้ง เรือที่ทำด้วยไม้ตะเคียน <laughs> นะคะ แล้วก็เรือที่ทำด้วยไม้อย่างอื่นด้วยนะคะ ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อว่าเรือเนี่ย เวลาจะนำมาใช้เนี่ยต้องเป็นไม้ที่มีความสำคัญพอสมควรนะคะ แล้วก็มีการ เขาเรียกว่ามีแม่ย่านางเรือนะคะ เพราะนั้นความเชื่อเหล่านี้ ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีความเชื่ออยู่นะคะว่า ไม้ที่นำมาใช้ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกไม้ตะเคียน
ตลอดเส้นทางคลองบางกอกน้อยเต็มไปด้วยชุมชนและวัดริมน้ำ สัญจรไปมาด้วยพาหนะหลักอย่างเรือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ไม่เพียงหลงเหลือหลักฐานเป็นเรือไม้โบราณในวัดดุสิตดาราม แต่ยังพบได้อีกหลายวัดริมน้ำคลองบางกอกน้อย เช่นวัดสุวรรณารามราชวรวิหาร ที่มีทั้งเรือโบราณและภาพจิตรกรรมบอกเล่าวิถีคนกับคลอง เรือไม้โบราณกับการกราบไหว้ของผู้คนอาจเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนและเรือที่หลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน ในยุคที่ทุกวันนี้วิถีคลองและคนเรือกลายเป็นอดีต
รอบวัดเนี่ยมันเป็นคลองพระเวลาบิณฑบาตก็ใช้เรือแจว รอบวัด บิณฑบาตนะ ใช้เรือรอบวัดคนก็ใส่บาตรตามตลิ่งเรื่อยไปไม่ใช่เดินบิณฑบาตอย่างนี้ ก็ อาศัยเรือแล้วก็บินตามคลองบางกอกน้อยด้วย แล้วก็เข้ามาไอ้ท่าทรายเดี๋ยวนี้เขาถมแล้วเริ่มถมคลองไปเรื่อยๆเมื่อนั้นก็ไม่ได้ใช้เรือสัญจร มีแต่บินทางบางคลองบางกอกน้อย แล้วก็ค่อยๆหายไปเพราะพายไม่ไหวคลื่นเยอะ
เพราะว่า เส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางที่เรามีการค้าขายกับต่างชาติ ซึ่งจะเข้ามา บริเวณปากคลองบางกอกน้อยนะคะซึ่งเดิมจริงๆแล้วปากคลองบางกอกน้อยคือแม่น้ำเจ้าพระยาสายเก่านั่นเองนะคะเวลาค้าขายกับอยุธยาเรือเหล่านี้ก็จะเข้ามา มีทั้งเรือที่ชาวบ้านใช้นะคะในการสัญจรแล้วก็เรือที่มีการค้าขายกันนะนะคะในสมัยโบราณ
วัดริมน้ำคลองบางกอกน้อยมีความสัมพันธ์กับเรืออย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าจะเป็นตำนานเรือศักดิ์สิทธิ์ของวัดดุสิตดารามและวัดสุวรรณาราม แต่ยังมีชื่อวัดบางระหงที่อาจเพี้ยนมาจากคำว่าบางเรือหงส์ มากไปกว่าความเชื่อในตำนานเรือศักดิ์สิทธิ์ นี่ถือเป็นหนึ่งในร่องรอยสำคัญของวิถีชีวิตในอดีต
แม้เสน่ห์ริมคลองบางกอกน้อยในวันนี้จะถูกแทนที่ด้วยความเจริญของถนนหนทาง จนแทบไม่เห็นการพายเรือลำน้อยของผู้คนค่ะ แต่ตำนานที่หลงเหลือก็ยังสะท้อนวิถีความผูกพันระหว่างคนกับสายน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องนี้มีตำนานค่ะ
ขอบคุณคุณสาวิตรีค่ะคุณสาวิตรีกับเรื่องนี้มีตำนานเนี่ยเดี๋ยวก็จะกลับมาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันอังคารนะคะ
วันนี้นะคะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวของพื้นที่หรือว่าวิถีชีวิตที่มีตำนานเรื่องเล่าเดี๋ยวเอามาฝากกันค่ะ
วันนี้หลากหลายค่ะ รวมไปถึงวันนี้นะคะ ก็ขอต้อนรับด้วยนะคะ พี่ๆจากวิทยาลัยการตำรวจนะคะ มากันสี่คันรถเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งร้อย กว่าท่านเลยใช่ไหมคะนะคะ วันนี้ยังไงก็ขอให้ชมงานที่ไทย พี บี เอส กันให้สนุกเลยนะคะ อยู่ด้วยกันไปทั้งวันเลยนะคะ แต่ตอนนี้เข้าช่วงบันเทิงต่างประเทศแล้วค่ะ มีใครสนใจวงการฮอลลีวูดฮอลลีวูดอย่างนี้ ติดตามตลอดนะคะ พยักหน้ากัน
ติดตามอยู่นะคะ
หงึกงักเลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เรายังอยู่กับคุณการดานะคะ มีเรื่องราวที่น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมค่ะ เพราะอย่างบนโลกออนไลน์เนี่ย บางครั้งเราโพสต์กันเป็นเรื่องเล่นๆก็จริง แต่บางทีกระแสภาพตัดต่อต่างๆเนี่ยดิฉันมองแล้วนี่มืออาชีพมาเองเลย เก่งทั้งคอมพิวเตอร์ เก่งทั้งภาพกราฟิกนะคะ เลยทำให้งานนี้พระเอกหุ่นล่ำของเราแห่ง Jurassic World ค่ะ ไม่รู้คิดสนุกยังไง อยากตกแต่ง Facebook นะคะ ชวนแฟนๆเข้ามาช่วยซะเลย
ใช่ คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีภาพ Jurassic World ที่ตัดต่อเป็นสนุกสนุกก่อนหน้านี้ใช่ไหมพระเอกเนี่ยเขาเห็นแบบนี้แหมลองบ้างดีกว่านะ
ค่ะ
แต่ว่าตัดต่อออกมาเป็นยังไงแล้วแฟนๆมีผลงานไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพระเอกขี้เล่นนะคะ ที่แหมขี้เล่นจนโดนใจแฟนๆนะได้ใจกันไปเต็มๆเลยค่ะกับคริสแพทนะคะ พระเอกนักฝึกไดโนเสาร์จาก Jurassic World ค่ะ ล่าสุดเขาแหมนึกสนุกค่ะ มาชวนแฟนๆในโลกโซเชียลช่วยกันออกแบบหน้า cover Facebook นะคะ ว่าแหมผลงานเนี่ยแต่ละคนนะแสบๆเท่านั้นเลย สมกับเจ้าของ Facebook จริงๆค่ะ ก็ได้รับภาพที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกกันแบบถล่มทลายจนต้องประกาศปิดรับภาพอย่างเป็นทางการเลยนะคะสำหรับการขอร้องผ่านหน้าเพจ Facebook ทางการของคริสแพทพระเอกอารมณ์ดีที่ขอให้แฟนๆและเพื่อนๆมาช่วยกันตัดต่อหน้า cover สำหรับใช้บน Facebook เพราะเขาเนี่ยใช้ Photoshop ไม่เป็นค่ะแถมยังแนะนำให้นะว่าไม่จำกัดกติกาใดๆทั้งสิ้นแต่ขอให้แบบแสบๆให้สมกับความเป็นเขาซะหน่อยคำขอร้องชี้นำขนาดนี้แฟนๆก็จัดให้เต็มที่เลยค่ะมีตั้งแต่ภาพที่หล่อเหลาดูดีนะคะตัดต่อมาอย่างสวยงามไปจนถึงภาพกวนๆที่เห็นแล้วก็ต้องแอบขำกันเบาๆแล้วค่ะอย่างเช่นกับภาพดังจากหนังไททานิกแบบนี้ค่ะหน้าโรสก็เป็นหน้าของเขานะคะแต่หน้าแจ็คก็เป็นหน้าของแรปเตอร์ในจูราสสิกนั่นเองภาพที่มีหน้าเขากับสัตว์ป่ามากมายค่ะพร้อมกับคำบรรยายที่บอกว่าชายเหนือชายเหนือชายอีกทีนะคะและภาพนี้ค่ะเป็นภาพตั้งแต่สมัยที่เขายังคลุงคลุยก่อนที่จะลดหุ่นหล่อล่ำอย่างทุกวันนี้ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังมีอีกมากมายเกินที่จะแหมเอามาเล่าให้ฟังหมดค่ะคุณผู้ชมบางคนก็ลงทุนวาดเป็นภาพวาดด้วยมือนะสวยงามมากๆชนิดที่ไม่ง้อ Photoshop เลยทีเดียวค่ะ สำหรับคริสแพทนะคะวัย สามสิบหก ปีเป็นหนึ่งในดาราที่อารมณ์ดีแล้วก็มีแฟนคลับชื่นชอบมากเลยค่ะกับบุคลิกขี้เล่นนี่แหละค่ะก็คล้ายๆกับนางเอกสาวเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์นั่นเองที่ขึ้นชื่อเรื่องความตรงไปตรงมานะแล้วก็ไม่สร้างภาพด้วยเหตุผลนี้ค่ะเวลาไปถ่ายแบบหรือว่าให้สัมภาษณ์รายการไหนๆก็จะมีลูกเล่นตลกๆให้แอบอมยิ้มกันทุกทีเลยค่ะ โดยเขาก็เป็นผู้ที่เขียนลงหน้าเพจ Facebook เองด้วยนะคะว่าแม้ว่าจะใช้เพียงแค่ภาพเดียวเท่านั้นสำหรับ cover แต่เขาเนี่ยก็พยายามที่จะดูให้หมดทุกภาพนะคะแล้วก็จะไม่ใช้ผู้ช่วยด้วยซึ่งหลายๆภาพที่เขาไปดูเนี่ยก็เข้าไปตอบแล้วก็กดถูกใจด้วยค่ะก็เป็นการสร้างฐานแฟนคลับที่ดีอีกแบบหนึ่งบนโลกยุคโซเชียลค่ะ ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักของพระเอกคนดังนะคะแล้วก็เขาเนี่ยตอนที่เขาเชิญชวนนะคะคุณพิยาคุณกลิถาเ
ค่ะ
ค่ะ
ขามีการใช้คำนะเขาบอกว่าขอให้แฟนๆนะออกแบบใช้ Photoshop กันแบบคิดว่าชีวิตนี้ไม่เคยใช้มาก่อน
โอ้โห เต็มที่
เลยได้ออกมาเป็นแบบนี้
อยากจะทำอะไรทำเลยใช่ไหม
ใครที่ยังอยากดูเพิ่มนี่ไปดูในเพจของคริสแพทได้ด้วยนะคะ
ค่ะ คือดิฉันว่าเนี่ยใช้กันได้ตลอดชีวิตเลยนะ เอามาผลัดเปลี่ยนขึ้นเนี่ยได้ทุกวันอะ
ใช่ คือมีความสนุกอะแล้วก็สนุกได้ได้เล่นกับดาราที่เองชอบด้วย
เนี่ยโอ้ ใช่เก๋นะวิธีนี้
นะคะ น่าค่ะ
ค่ะ
ไปต่อกันที่อีกข่าวค่ะในโลกตะวันออกบ้างนะคะกับประเด็นปัญหาค่ะที่มีโรงงานทำมาเปิดสร้างฐานผลิตในประเทศอินเดียค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เกิดสารเคมีรั่วไหลขึ้นมานะคะจนกระทบชุมชนกันอย่างหนักค่ะแรปเปอร์สาวอินเดียค่ะเธอเลยแต่งเพลงแรปขึ้นมาเพื่อที่จะเรียกร้องให้คนทั่วโลกเนี่ยหันมาแก้ปัญหานี้กันค่ะ
Kodaikanal won't, Kodaikanal won't, Kodaikanal won't step down till you make amends now.
Is the story of Kode's frustration,
ทำนองก็เป็นของเพลงอนาคอนดาค่ะ แต่ว่าเนื้อ เพลงเนี่ยปรับเปลี่ยนไปตามเหตุการณ์
known to us as the princess of hill stations.
ของสังคมในอินเดียล้วนๆเลยค่ะ นี่เป็นผลงานของ
Unilever came and left devastation as they exposed the land to contamination.
แรปเปอร์สาวโซเฟีย อัชลาฟที่ โด่งดังเป็นไวรัล ถึงขนาดที่นิกกี้มินาชเจ้าของ เพลงนะคะยังทวิตถึง
So here's the story.
ด้วยคำ อุทานว่าว้าว
They set up a thermometer factory
โดยเนื้อหาของเพลงก็ ที่แรปเปอร์สาวอินเดียเนี่ยใช้ชื่อใหม่นะคะว่าโคเดคานา
where workers handle toxic mercury.
โวนค่ะ
They dump their waste in the local shrubbery.
บอกเล่าถึงเหตุการณ์ที่บริษัทยูนิลิเวอร์ทำให้ เกิดวิกฤตสารปรอทปน
Now that's some toxic shit.
เปื้อนไปทั่ว
By the way,
ชุมชน รัฐทมิฬนาดู
what they say, that the factory was safe as day.
นอกจากทำให้ มีพนักงานเสียชีวิตกว่า
They don't trust a word of what the workers say.
สี่ สิบคนแล้วนะคะ
What about the polluting, the mercury poisoning is life-threatening.
บริษัทที่บอกว่าจะชดเชย
There's kids suffering.
ชดใช้ค่าเสียหาย ให้ก็
Poison in the soil, you don't have a spoil.
ยังทำไม่ได้
Your cleanup was a sham. There's poison in the air, you ain't done, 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 won't.
จนตอน นี้ค่ะสิบสี่ ปีผ่านมาเนี่ย ชาวบ้านกว่า สองหมื่น คนก็ต้องตกอยู่ในความทุกข์ทรมานค่ะ ซึ่งพวกเธอนะก็ไม่มีวันลืม และสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่ต่อไป หากเราไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงซะตั้งแต่วันนี้
Unilever, clean up your mess.
ยูนิลิเวอร์ก็เป็นบริษัทสินค้าอุปโภคบริโภคยักษ์ใหญ่ของโลกค่ะ ด้วยทรัพย์สินมากถึงอันดับ สาม ซึ่งบริษัทนั้นเคยเปิดโรงงานผลิตเทอร์โมมิเตอร์นานถึง สิบแปด ปี แล้วก็ปิดตัวไปเมื่อปี สองพันหนึ่ง แต่การกำจัดขยะจากโรงงานที่ย่ำแย่ก็เลยทำให้สารปรอทเนี่ยลงสู่แม่น้ำ จนตอนนี้เป็น สิบ ปีแล้ว แต่ชาวบ้านก็ยังได้รับผลกระทบอยู่นะคะ ทั้งโรคหัวใจตาบอดแท้งเด็กในครรภ์ไปจนถึงเสียชีวิตค่ะซึ่งเพลงนี้เนี่ยก็จบลงด้วยการเชิญชวนให้มาลงชื่อเรียกร้องให้บริษัทแล้วก็รัฐบาลเข้ามาแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังค่ะ
Seriously ill. The environment is polluted still. Now that's some toxic shit. By the way, what they say that the factory was safe as day. They don't trust a word of what the workers say. What about the polluting, the mercury poisoning?
ส่วนนักร้องสาวนะคะก็เป็นแรปเปอร์มากฝีมือค่ะที่ใช้เพลงนั้นเป็นสื่อถ่ายทอดเรื่องราวสังคมที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะคะ แต่นี่ถือเป็นครั้งแรกค่ะที่คลิปการแสดงของเธอนั้นโด่งดังไปทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
อย่างตอนนี้เนี่ยคลิปนี้เนี่ยมีคนดูไปราว
ค่ะ
แปดแสน คนแล้วนะคะต้องถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในเพลงที่มียอดวิวมากๆจริงๆอ่ะเพราะว่าการที่เอาเพลงมาถ่ายทอดปัญหาสังคมหนักๆแบบเนี้ยมันไม่ได้เรื่องง่ายนะที่จะมีคนเข้ามาสนใจขนาดนี้
อืมค่ะ อืม ค่ะ และที่สำคัญเมื่อสักครู่เห็นด้านหลังใน เอ็ม วี เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันนะก็คงแบบมันเป็นอีกทางออกเดียวอะเนาะที่พอจะทำได้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณกันดาค่ะ
ค่ะสำหรับไทยบันเทิงในช่วงศิลป์สโมสรนะคะ วันนี้เสนอตอน สิบ ปีเส้นทางฝันคนทำหนังอิสระค่ะ พูดคุยกับคุณนุชชี่อนุชาบุญยวัฒนะนะคะ ผู้กำกับมือรางวัลค่ะ กับเรื่องราวเส้นทางการทำหนังอิสระของเขา รวมไปถึงหนังเรื่องล่าสุดนะคะ อนธการค่ะ หรือว่า The Blue Hours หนังไทยที่เคยไปฉายในเทศกาลหนังเบอร์ลินมาแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะส่งต่อให้กับคุณอาทิตย์กลิ่นวิชิตเลย เราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ